สำหรับท่านที่มีความจำเป็น ที่จะต้องถอดล้อช่วยแรง ของรถไถเดินตาม แต่ก็ไม่มีบล็อกตัวใหญ่ๆ ที่จะมาคลายน็อตล็อก คลิปนี้ช่วยท่านได้ครับ ก่อนน็อตตัวนี้แหละครับถือว่าเป็นน็อตที่ ถอดยากที่สุด หากไม่มีเครื่องมือ เฉพาะอย่าง นั่นก็คือ บล็อกตัวโตๆลองทำวิธีนี้ดูครับ ก่อนอื่น ให้ท่านมองหา เหล็กแบน ที่หน้าหนาหน่อย มีหน้ากว้างไม่น้อยกว่าหนึ่งนิ้ว จากนั้น ก็ให้ใช้ลูกหมู มาบากให้มีความกว้าง เท่ากับหัวน็อตที่เราจะถอด บากอย่าให้ขาดนะครับ บากเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน จากนั้นก็มาดัดให้เข้ารูป พอดีกับหัวน็อตที่เราจะถอด ดังรูปนี้นะครับ เคาะประกบให้เข้ารูปพอดี ก็ใส่ไปจนครบทั้งหกตัว จากนั้นก็ ออกเชื่อมให้แน่นหนา ซึ่งมันก็จะแน่นพอดีนะครับ แล้วก็ให้หาเหล็ก ตัวใหญ่ๆนะครับ สำหรับที่จะทำด้ามของบล็อก แค่นี้ ก็จะทำให้ท่านสามารถถอดน็อตตัวนี้ได้โดยง่าย ลองทำดูครับ ดีกว่าเราจะไปซื้อบล็อกตัวใหญ่ๆราคา เจ็ดแปดร้อย ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามในช่องรถไถวัยเกษียณครับ